สวัสดีครับ ผมวินัยพุกสุข อยู่ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มารีวิวไร่มันสำปะหลังของตัวเอง ตื่นตาตื่นใจ ประทับใจสุดๆ มันสำปะหลังพันแขกดำ อายุ หก เดือน แปลงนี้ สิบห้า ไร่ เทคนิคการปลูกมันสำปะหลังของผมก็คือ แช่ท่อนพันธุ์ด้วยฮอร์โมน โฟร์ทรี ช่วยให้รากแตกไว สร้างใบได้เร็ว ทำให้ต้นแข็งแรง แมลงไม่รบกวน ครับ ต้นใหญ่ ใบสวย แล้วก็ฉีด โฟร์ทรี ไปสี่ครั้ง ฉีด Amino Black ไปสองครั้ง ผลผลิตออกมา ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ โฟร์ทรี ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบ ใหญ่จริงยาวจริงครับ ขอจบรีวิว แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ